น่าจังค่ะไทยฟู้ด อันนี้มา อืม หกสิบแปด
ต้องใช้กระดูกด้วย
อันนี้โครงไก่
โอ้รู้แล้วว่าตรงนี้ศูนย์รวม
มีผู้เชี่ยวชาญเขารู้แล้ว
อ๋อผู้เชี่ยวชาญก็เราไม่รู้
นู่นอยู่คนนู้นเนี่ยพามา
เหรอ
รู้พามาใช่ค่ะ
นู่นเหรอ อ๋อ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวก็ไปนู่นเลย หยิบหยิบหยิบอ่ะพี่ลูกเก้อ่ะ
เอาเอาอะไรคะเอาอะไรคะโครงไก่ใช่ไหมคะ
โครงไก่
อ๋อ เอากี่โครงคะป้าที่บ้าน
ซื้อมาสองโครงเลย
สองโครง เอาสักโลหนึ่งเนาะสามสิบสามบาท
เพราะว่าซื้อซื้อวันนี้พรุ่งนี้เราก็ไม่ซื้อ เราก็จ่ายไปเออเผื่อไว้เลย
มาทีเดียวเนาะ
อ๋อมีปิ้งมีอะไรด้วยมีทุกอย่างนะคะ
ถือตั้งนานแต่ไม่กด ถือตั้งนานแต่ไม่กดกล้อง ของเราเราช้อปปิ้งนะคะของมากมายก่ายกองค่ะ
วันนี้เตรียมจะดินแคนตีน
เอาสักโลหนึ่งเนาะ
ได้อ๋ออันนี้โค้ง
โครงนี้
อ๋อ
โครงแบบไม่มีคอนะเนี่ย
เหรอ
สามสิบบาท
ผงชูรสเราหน้าร้านหมดยัง
โครงแบบไม่มี
อาจจะคงเป็นตัวที่เมื่อกี้
โครงเป็นตัวแบบไม่มีคอค่ะ มีแต่นี่ใช่
หกสิบ
พอไหมคะ
รถหนูวางอยู่ตรงนู้นมีรถด้วยนะก้าวหน้านะ นู่น
เครื่องปรุงมีทุกอย่างนะคะในนี้หมดเลย
อ๋อ
นี่ไงเล้ง ต้มซุปหกสิบแปดบาท
โอ้ที่ไง เอาไปนั่นน่ะป้าในบ้านมันไม่มีนะ
นะยังยัง
ตอนนี้สวจะตื่นเต้นนะคะ
ตื่นเต้นมากนี่ครั้งแรก
ไปที่บ้านไม่ ไปที่บ้านไม่ตื่นเต้นแล้ว
อ่าป้าในบ้านครั้งที่สองแล้วใช่ไหม
ถาม
สามแล้ว
มากับเสือหลายรอบรอบนึง
แต่ของย่าครั้งแรก ย่าโอ้ เบลไม่รู้ว่าโอ้บ้านม่วงมีที่ทันสมัย
ป้าที่บ้านบอกว่าจะซื้อ ป้าที่บ้านบอกจะซื้อตลาดบอกไม่ต้องไปเดี๋ยวพาไปตลาดมันแพงเราเลือกไม่ได้นี่เราเลือกชิ้นได้
มาตรงนี้มันไม่มีแค่ผักเฉยๆไง
อ๋อมันไม่มีแค่ผัก
มันไม่มีแค่ผักเฉยๆ
แต่เครื่องปรุงทุกอย่างครบ
ได้หมดเลย
ใกล้ด้วยไม่ต้องไปวานอน เราแค่ไปซื้อผลไม้กับผัก
อืม เรามาบ้านม่วงกันทีนี้ เราไม่ไปวานอนแล้ว
ถ้าเราไปซื้อกินก็ต้องไปวานอนอยู่ดีแหละ
มันใกล้ ผลไม้
ผลไม้ แต่ตรงโน้นอะ ตรงใกล้บ้านเราก็มีนะลุงบอกให้เราซื้อนั่น
อ๋อ
ตรงที่อะไรอะ ไอ้ที่มันมีอยู่ร้านนึงอะพีทีใช่ไหม
อืม
มันมีอยู่ร้านนั่นแหละมันบอกว่ามีหมดครบเหมือนกัน
ลุงลุงบอกเมื่อเช้าแต่เราก็อยากซื้อหลายอัน
แต่เรามาซื้อผักไง
อืม นี่เขา โอ้
นี่นะคะตี ปลาทิ ชาวเกาะ สี่สิบสามบาทโอ้ยกล่อง นี่กล่อง กล่องเดียวพอ ไป
นี่มีเมนูของหวานด้วยนะคะ
กลับแค่นี้เอง
ไปกลับกลับกลับ นี่อะไรนะ
พี่ตุ๊กกี้ยังมี น้ำตาลทรายอยู่อีหม่องไหนนู่นหม่องนู่น
โอ้มีเป็ดไก่แบบแบบเป็นตัว
น้ำตาลทราย
อืม
ใช่ค่ะเป็นตัว
ตวง
ลูกชิ้นได้หมดเลย
จะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
นี่ย่า วันนั้นที่หนูซื้อนี่ไปไงพี่ สองสาวเนี่ย
อ๋อ
มันอร่อยไงย่าหนูก็เลยซื้อไป
ชิ้นฝั่งนี้ค่
เนี่ย
อ๋อ
ะ
เนี่ย ซื้อไปอีกไหมไปเพิ่มไหม มันมีแค่สองถุงเองนะ
อ่าซื้อเลย
นะพี่ตุ๊กกี้
อ่าซื้อเลย
อืม
อันนี้ลูกชิ้นเนื้อนะ
เนื้อเอาเอาลองเอาเนื้อไปไหม
เอาหมูเอาหมู
เอาหมูดีกว่าเนาะเพราะเราขายหมู
หมูข้างบนหมูอยู่
อืม
นี่วันนั้นซื้อไปนี่สองถุงเนี่ย
อื
เราต้องดูนะในปริมาณหมูด้วยนะมันจะอร่อยไหม มันไม่พอ
ยี่ห้อนี้อร่อยสุด
ไป อ๋อ
น้ำตาลทราย
คนนั่นตรงนั้นดูหน้าหน้าด้านหน้านี่
น้ำตาลทรายอยู่ฝั่งนู้น
นี่นะคะสิ ต้องพาป้าแตนมาป้าแตนจะได้หยิบเอาหยิบเอาหยิบเอา
เออเนี่ย
มีมะนาวสิ
พาป้าแตนมาซื้อให้โอ่งน้ำมนต์
มะนาว ถูกนะสิบห้าบาท
อืมมะนาวก็มีนะ
อ๋อมะนาวก็มี
ถูกนะสิบห้าบาท อืม
ค่ะ ให้ตุกกี้เข็นรถเลย
โอ้ไข่ก็มี
มีทุกอย่างยาก
อย่างค่ะ
ร้อยยี่สิบหกบาท
ไม่แต่ตลาดโอเคกว่า ตลาด
กี้ไม่บอก
เอาตลาดดีกว่าตลาดถูกสุดละสิบสาม
ไม่
ตาลทราย เดินหาน้ำตาลอ้อย จะเอาน้ำตาลทรายนะคะสิ น้ำตาลทรายอย่างเดียว
ถุงก็มีตะเกียบก็มีมีหมด
ถุงมีแล้วถุงก็มีจากพี่ตุ๊กกี้ซื้อไว้เท่าไหร่
อืมนี่ค่ะน้ำตาลทรายเอา
นี่เอาแล้วเอาแบบแดง
มีทรายแดงค่ะ
นี่แบบ
ทรายขาวหรือทรายแดง
เอาขาว
ขาว
มีทรายแดง
ทรายแดงก็มี
เออ ราคาสวช้อปปิ้งมากมาย
แต่ นี่ครับ นี่ก็ประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดกดแชร์
ป้าจะบ้านจะเอาตีนไก่หรือไม่ตีนนะ
กดติดตามเอาไปแล้ว
ตีนเอาแล้วเหรอคะ
เอาแล้ว เดี๋ยวขอเพิ่มหมูบดอีกหน่อย